สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งนะคะ ช่องกุ้งแซ่บนะคะ วันนี้กุ้งพาเพื่อนๆมาทำไก่ทอดนะคะ เราจะมาหมักไก่กันก่อนนะคะ มาดูวัตถุดิบหลักกันเลยนะคะ จะมีน่องไก่นะคะ ปีกไก่บนหรือน่องไก่นั่นเองนะคะ อันนี้ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมโขลกละเอียดนะคะ หรือโขลกหยาบๆก็ได้นะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีเกลือนะคะ เกลือนี้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ และซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ มา เรามาเริ่มหมักกันเลยค่ะ เราก็จะมาหมักกันเลยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ ใส่กระเทียม อ่า เดี๋ยวลืม แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะคะ เมื่อกี้ลืมบอกนะคะ เมื่อกี้ลืม ลืมพริกไทยนะคะ ใส่พริกไทย พอประมาณนะคะ ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เกลือป่น ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะขยำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ขออนุญาตใช้มือต่อนะคะ ขยำส่วนผสมทุกอย่าง คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้จะนัวนะคะ จะนัว จะไม่หวานนะคะ เพราะเราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ สูตรนี้เราจะทอดแบบนัว กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ หรือข้าวสวยร้อนๆนะคะ สูตรนี้คืออร่อยมาก ตอนนี้เราก็หมักเข้ากันแล้วนะคะ คลุกเคล้าเข้ากันแล้ว ทีนี้เราจะหาถุงพลาสติกครอบนะคะ หรือว่าซีลปากอ่างก็ได้นะคะ แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นครึ่งชั่วโมง แล้วค่อยนำขึ้นไปทอดกันค่ะ ตอนนี้ไก่เราก็หมักครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ หมักได้ที่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนการทอดนะคะ เราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้ท่วมน่องไก่นะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ เดี๋ยวน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ ปุ๊บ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  เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไก่กันเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลย ค่อยๆหย่อนนะคะ กันน้ำมันกระเด็นนะคะ วางให้ทั่วกระทะนะคะ เอาแค่พอทั่วกระทะนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมาก เดี๋ยวเราก็จะทอดไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เราทอดมาสักพักนะคะ สังเกตได้ว่ากระเทียมนะคะ กระเทียมมันจะเหลืองก่อนไก่นะคะ มันจะสุกก่อน เราก็ให้ตักกระเทียมออกนะคะ เอาตะ เอาตะหลิวนะคะ ช้อนกระเทียมออกนะคะ กากกระเทียมออกนะคะ กากกระเทียมออกพักไว้นะคะ ระหว่างนั้นก็ให้รอไก่สุกปกตินะคะ เราก็ตักกากกระเทียมออกให้เขาเหลือง นะคะ เพราะว่าถ้ารอจนไก่สุกก็กระเทียมอาจจะไหม้ได้นะคะ อาจจะมีรสชาติขม นะคะ แล้วก็ช้อนเอากระเทียมออก ค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็จะทอดพักไว้สักครู่นะคะ ตอนนี้ไก่เราเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เริ่มสุกเหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนจะปิดแก๊สเราจะเร่งไฟแรงหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อเป็นการไล่น้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้ไก่นั้นอมน้ำมันนะคะ เราจะเร่งไฟแรงหนึ่งนาทีก่อนที่จะยกไก่ขึ้นค่ะ ตอนนี้ไก่เราสุกแล้วนะคะ หลังจากที่เราเร่งไฟแรงหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อไล่น้ำมันนะคะ ตอนนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ยกไก่ขึ้นนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนจัดจานเสิร์ฟจ้ะ พักสะเด็ดน้ำมันสักพักนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ